สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ sale อ๊อฟโตโยต้านะคะ วันนี้ออฟมีส่งรอบส่งมอบรถคันนี้อีกแล้วค่ะ บรรทุกไข่มาตรฐานค่ะ เดี๋ยววันนี้มาสัมภาษณ์กันว่าที่พี่พี่เดือนกับพี่พนมพรที่มารับอ่ารับรถวันนี้มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ พี่เดือนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องออฟค่ะ
ค่ะ วันนี้วันนี้พี่เดือนตัดสินใจจองรถกับออฟเป็นยังไงบ้างคะครั้งแรกที่คุยกับออฟ
ครั้งแรกที่คุยกับออฟก็
อ่า
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่าเซลล์คนนี้เขารู้สึกว่าเขาติดตามเขาไอ้นี่ดีค่ะ คือเขาก็แนะนำดีค่ะ จนมาได้รับรถวันนี้
ได้ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ ที่เข้ามาโชว์รูมวันนี้การบริการของพวกออฟเป็นยังไงบ้างคะพี่
ดีทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่เอ่อตั้งแต่เข้ามา
ได้ไหมคะ
เออหลงทางเขาก็โทรตามเออตรงโน้นตรงนี้ถึงจุดนี้จุดนี้ก่อนเที่ยง
<laughs> โอเค
ถึงไหนถึงไหนเขาก็ตามตลอดค่ะ
ตามโอเคค่ะ ถ้างั้นวันนี้พี่เดือนจะเอารถคันนี้ ไปทำธุรกิจอะไรคะ
ผมไข่ค่ะ
ค่ะร้านพี่เดือนเลยค่ะ พี่เดือนชื่อ
ฝากชื่อร้านได้เลยจ้ะ
ชื่อเดือนไข่สดค่ะ
อยู่ที่ไหนจ๊ะ
เปิดมาได้ค่ะ
อยู่ที่
โอเคเปิดมาได้เลยค่ะ
เปิด
เปิดได้ได้
ได้ได้
นะคะเปิดได้
อ่าค่ะ
อยู่ที่ซอยหนองว่าค่ะ ห้วยโป่งนะคะ
โอเค
ร้านชื่อร้านเดือนไข่สดค่ะ
ค่ะค่ะ
เมืองระยอง
เดี๋ยวเราฝากร้านพี่เดือนไข่สด แล้วก็ร้านทำเบาะพี่พนมพร
ครับผม
ชื่อร้าน
พรชัยบ่อยนต์ครับ
โอเค
พรชัยเบาะยนต์
มีเบอร์โทรพร้อมไหมคะ เดี๋ยวออฟทิ้งลิงก์ไว้ให้
ค่ะ มีค่ะ
เบอร์พี่พนมพรเลยค่ะ
ศูนย์แปดสอง
จ้ะ
สองหนึ่งห้า สี่สามหนึ่งแปดค่ะ
โอเค
โอเค
พรชัยเบาะยนต์
ได้ค่ะ ทั้งลูกค้าที่อยากทำเบาะและลูกค้าที่อยากซื้อไข่กับพี่เดือนติดต่อสองร้านนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ร้านพี่อ๊อฟโตโยต้าเป็นชีฟสาขานวนครขอลาไปก่อนนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าว่าพี่อ๊อฟมีส่งมอบอะไรนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ
<laughs>